ฟ้า ก็หลุดเห็ดหูหนีไปแล้ว โอ้แล้วผ่า สวัสดีครับผมพบกับพี่สีแล้วนะครับผมวันนี้เรามาทำเมนูลาบเห็ดกันเป็นเมนูสุขภาพนะครับยุคนี้สมัยนี้ต้องกินอะไรเพื่อสุขภาพเท่านั้นนี่ มาดูวัตถุดิบกันก่อนมาที่เห็นอยู่เนี่ยครับมีประมาณสัก3ชนิดได้นะครับ4ชนิดรวมเห็ดนี้ด้วยนะฮะ ก็จะมี1เห็ดเข็มทองนะครับ2เห็ดออรินจิ เห็ดออรินจิเป็นเห็ดที่ถูกแล่มาบางๆแบบบานๆ3เห็ดหลินจือขาวนะครับถ้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษด้วยอันนี้ก็เป็นสีดำนะครับมันชนิดเดียวกันแหละแต่คนละสี แล้วก็นี่ เห็ดหุ่นเห็ดหุ่น หนูบอกหูหนีก็ไม่ได้ <laughs> ก็หลุดเห็ดหูหนีไปแล้ว แล้วก็อันนี้คือหอมแดงหอมแขกหอมแขก ใบ โหระพานะครับ ต้นหอมนิดหน่อยมา ตอนแรกเราต้อง ลวกเห็ดกันก่อนนะนี่ตอนนี้เราตั้งไฟไว้แล้วตั้งน้ำลวกเห็ดก่อนเลย นี่ น้ำเดือดแล้วปะลงเห็ดเลย ลงไปเลยครับ ขวด แล้วก็ตามด้วยของหนูไปเลยครับลงไปเลยปุ๊บปุ๊บปุ๊บ นี่กดลงไป ลวกไป โอเคครับผมจากนี้ไปแล้วก็ตักขึ้นนะครับ ตักขึ้นตักขึ้นตักขึ้น แต่จริงๆใช้ตะแกรงแบบนี้กับกระทะเทฟลอนไม่ดีนะครับกระทะเสียหมดนะฮะ ไม่แนะนำให้ใช้ เดี๋ยวเราไปคัดกรองน้ำเห็ดออกอีกทีหนึ่งเพราะเห็ดมันจะมีน้ำออกมาอีกทีหนึ่งจากที่เราลวกเห็ดเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ ยังร้อนอยู่เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำน้ำยำกันก่อนนะน้ำยำน้ำราบ ได้หมด ฟ้า พอ1ช้อน น้ำมะนาว อีก1ช้อน นะครับผมอันนี้เราจะใช้น้ำตาล ครึ่งช้อนโต๊ะ นะครับพริกเผา ครึ่งทัพพี ครึ่งทัพพีพอ ลงไป บางคนไม่ชอบทานเผ็ดก็ใส่ไม่ต้องใส่พริกป่นแต่ว่าเราชอบ เราใส่พริกป่นไปหน่อยสัก1 ใน 3ของช้อนโต๊ะนะครับ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว น้ำลาบแต่จริงๆต้องมีข้าวคั่วนะครับถ้าจะเป็นลาบแท้ๆจะมีข้าวคั่วหน่อย แต่พอดีพ่อครัวลืมเอามา เห็ดรวมลงไปเลย ต้นหอม ลงไปเลย ใบนี้เราไว้โรยหน้าตกแต่งให้สวยงามดูการจัดจานกันเอาผ้าคีริ้วก่อน นี่ ครับ อันนี้เราจะใช้เป็นเมนูยำเห็ดแล้วกันเนาะเพราะเราไม่มีข้าวคั่วยำรวมเห็ดเห็ดรวม แล้วก็ตบท้ายด้วยนะครับใบ โหระพา แต่งไปเลย ลงไปเลยลงไปเลยลงไปเลยเสร็จเรียบร้อยครับผมเมนู ยำเห็ดรวมนะฮะ เสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวขออนุญาตไปเอาส้อมมาชิมหน่อย ว่าอร่อยจริงไหม นะครับเสร็จแล้วเรามาชิมกัน นี่ ไปเลย คือดีมาก อีกคำ ยำเห็ดรวมเป็นอีกหนึ่งเมนูตัวเลือกเพื่อสุขภาพนะครับสำหรับคนที่รักสุขภาพเนี่ยลดน้ำหนักช่วยฟื้นฟูตับด้วยนะครับสำหรับสายดื่มสายดิ้งนะครับผม แล้ววันนี้จริงๆแล้วรู้ไหมจานเนี่ยขาดอะไรไปไม่ได้ขาดความอร่อยนะครับขาดหอมแขก ลืมใส่หอมแขก แต่ไม่เป็นไรแบบนี้ก็ได้ เหมือนกัน นะครับผมตอนนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ครับกับเมนูยำเห็ดรวมนะครับอย่าลืมนะครับ ไปกดติดตามนะครับ กด subscribe กดไลค์เพจไว้ด้วยนะครับผมเดี๋ยวจะมี เมนูดีๆแบบนี้มาสอนอยู่เรื่อยๆนะครับผมขอบคุณมากครับสำหรับวันนี้ครับไปนะครับบ๊ายบาย นี่